จะมากินอะไรตอนนี้ ฮะ ให้อะไรกินไม่ได้ ดุ มีกัดขู่ด้วย เนี่ย ไอ้ตัวนี้น่ะ มันธรรมดาที่ไหน เอ้ย เอ้ย โยนปลาให้กินก็ไม่กินนะ วิ่งหนี วันนี้ทำไมเข้าใกล้ได้วะ ว้าย ยิ้มให้แล้ว ยิ้มให้แล้ว เข้าใกล้ได้มันยิ้มให้แล้ว นั่น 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 ดูความดุของมันดู เนี่ย เฮ้ย เข้าใกล้ได้ยิ้มให้ ปลาไม่มีแล้ว ตอนให้กินโยนให้แล้ววิ่ง วิ่งหนี ชอบขโมยของเขากิน ยิ้มอีกที ขอรอยยิ้มสักนิด ว้าย น่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวนะเนี่ย รอยยิ้มมันน่ากลัวนะเนี่ย ยิ้ม ยิ้ม เฮ้ย ลูกไอ้เปาเนี่ยนี่ โอ้ย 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 แต่ตอนเพลเด้อ ตอนเพลค่อยกินเด้อ